สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกระแต รันเวย์ชาแนล ค่ะ เดือนกันยายนนี้แต่จะพาแม่แล้วก็น้าค่ะ ไปไหว้พระมูไปเป็นสายมูที่ฮ่องกง ทีนี้ก็เลยเอาอันนี้มารีวิว นี่ก็คือการจองคิวค่ะ การจองคิวของวัดซีซ่าน วัดซีซ่านคือเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมที่ตั้งอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีเลิศมากๆของเกาะฮ่องกง แต่การที่จะเข้าไปชมได้จะต้องทำการนัดล่วงหน้าก่อนนะคะ และวัดนี้ก็ทำการนัดล่วงหน้าได้ถึง 30 วันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแต่จะไปวันที่ 27 กันยายน แต่ก็รีบเข้ามาทำนัดเลยค่ะ เพื่อทุกอย่างมันจะได้แบบไม่มีอะไรที่มาเป็นอุปสรรค เผื่อเขาจะแบบว่าเป็นช่วงที่คนเขาไปเที่ยวกันเยอะๆ คือเราจะไปเที่ยวเนี่ยเราทำอะไรให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยก่อน เป็นอันดีที่สุดถือคติว่าพร้อมก่อนถือว่าดีที่สุดค่ะ และนี่ก็คือจะเป็นวิธีการทำนัดนะคะ แต่จะบอกแบบละเอียดเลย ซึ่งง่ายมากๆเลยค่ะ ทำผ่านโทรศัพท์ได้เลยค่ะ มาเรามาทำไปด้วยกันค่ะ เริ่มจากนี้เลยนะคะ เข้าไปใน Google ค่ะ แล้วก็พิมพ์มาเลยค่ะ วัดซีซ่านจองคิว พิมพ์เข้าไปเลยค่ะใน Google เสร็จแล้วก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนไปเลยค่ะ เลื่อนไปหาวัดซีซ่านนี่เลยค่ะ ตรงนี้เลย กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ไปกดขีดๆด้านบนนะคะ ด้านซ้าย มุมซ้ายบนค่ะ เพื่อเปลี่ยนภาษา ก็มากดตรง language เลยค่ะ ก็จะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทย ถ้าใครไม่คล่องกับภาษาอังกฤษ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยอย่างนี้ได้เลย ต่อมาก็เลยนี่เลยค่ะ เลือกตามจำนวนคนที่เราจะไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มากดนี่เลยค่ะว่าเราได้เข้าใจต่างๆนานาของเขาที่เขาบอกมากดเข้าไปค่ะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ บุคคลที่จะไปด้วยไม่รวมตัวเรานะคะ ไปกัน4คน แต่ก็กดเลยค่ะ 3คนรวมกับแต่ด้วยเป็น4 กดดำเนินการต่อค่ะ แล้วก็จะมาที่ตรงนี้ค่ะ ที่เห็นสีขาวๆนั่นคือเต็มหมดแล้วนะคะ เราจะเลือกได้ในช่องสีน้ำตาล ของแต่จะไปวันที่ 27 ค่ะ แต่ก็เลือกวันที่ 27 กันยายนได้เลย แล้วก็มากดว่าเราไม่ใช่โรบอทค่ะ ดำเนินการต่อเลยค่ะ แล้วก็ มาตรงที่เลือกเวลา แล้วก็เลือกเลยว่าเราสะดวกช่วงเวลาไหนค่ะ เลือกเวลาได้เลย เลือกเวลาเสร็จแล้ว มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ค่ะ ให้เรากรอกชื่อ แล้วก็รายละเอียด ชื่อภาษาจีนเราไม่มีก็ติ๊กว่าใช้ไม่ได้ค่ะ ติ๊กว่าตรงใช้ไม่ได้ ติ๊กไป ว่าเราไม่มีชื่อภาษาจีน แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษของเราลงไปค่ะ ส่วนตรงนี้เราจะกรอกเป็นเลข 4 ตัวหน้าของบัตรประชาชนของเราก็ได้ หรือว่าจะกรอกเป็นตัวเลข 4 ตัวหน้าของพาสปอร์ตก็ได้นะคะ ตัดตัวภาษาอังกฤษออกค่ะ เอาแค่ตัวเลข 4 ตัวหน้า แล้วก็มากรอกเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ก็ใส่เบอร์ไทยของเราไปเลยค่ะ รหัสประเทศ 66 แล้วก็ใส่เบอร์เราลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาเลือกประเทศค่ะ เลื่อนๆไปเยอะๆหน่อยค่ะ ประเทศไทยอยู่ไกลนิดนึง เลื่อนหาประเทศค่อยๆอ่านไปค่ะ เพราะประเทศคือเยอะมาก เจอแล้วค่ะ ประเทศไทย เราไม่มีรถไปก็บอกเลยว่าค่ะ ว่าเราไม่มีรถ แล้วก็กรอกที่อยู่อีเมลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีเมลที่เขาจะส่ง QR code มาให้เราในทางอีเมลนะคะ แล้วก็กรอกอีเมลซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ กรอกเสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลย ทีนี้เราก็จะเจอแบบนี้เลยค่ะ เขาจะสรุปข้อมูลมาว่าเราชื่อนามสกุลนี้ จะมาวันที่เท่านี้ เท่านี้ เท่านี้เนี่ย รายละเอียดก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ เราก็ดูได้เลยค่ะ ตรวจสอบรายละเอียดของเราเสร็จแล้ว ว่าเราวันเวลาที่เราเลือกโอเคแล้วถูกต้องแล้ว แล้วก็ ตรวจทานเรียบร้อยแล้วก็ กดขั้นต่อไปได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย มี QR แบบนี้เลย แคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นะคะ แต่เขาก็จะส่งอีเมลไปให้เราอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่งไปในอีเมลให้เรา เสร็จแล้ว ถ้า เราจะไม่ไปแล้วจะกดยกเลิกหรือว่าจะเปลี่ยนวันเวลาที่เราจะไปก็ มาที่หน้านี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็กดเลขการจองของเราที่เขาส่งมาให้เราที่มันจะเป็น QR code ขึ้นเมื่อกี้นี้ค่ะ มันก็จะมีเลขการจองก็ใส่เลขการจองไปเลยค่ะ แล้วก็อีเมลที่เรารับเอกสาร กดเข้าไปได้เลย ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยน แปลงวันเวลาที่เราจะไป หรือว่าเราจะยกเลิกว่าเราจะไม่ไปแล้ว เพื่อจะได้ไม่ไป กีดกันสิทธิ์ของคนอื่นเขา ก็เลือกได้เลยว่าค่ะ ว่าเราต้องการยกเลิกหรือเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็กดตกลง มันก็จะขึ้นมาบอกเลยว่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณได้ยกเลิกแล้ว เสร็จแล้วก็จะมีอีเมลส่งมาที่ โทรศัพท์เราค่ะ ก็จะมีขึ้นมาแบบนี้เลย ก็จะมี QR code ขึ้นมา แล้วก็มีรายละเอียด ก็ปริ้นใบนี้ไปติดตัวไปด้วยนะคะ เผื่อจะได้ใช้ตรงตม.
และนี่คือใบ
ที่ปริ้นออกมาค่ะ จากที่เขาส่งเมลมาให้ ทุกครั้งที่แต่ไปเที่ยวต่างประเทศเวลามีเอกสารรายได้อะไรมา แต่ก็จะปริ้นไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าเผื่อไว้ว่าจะได้ใช้ตรงตม.เผื่อตม.เขาขอดู แล้วก็จะได้มีหลักฐานให้ดู การที่เราปริ้นใส่กระดาษ A4 มันจะดีกว่าเราเก็บไว้ในโทรศัพท์ค่ะ ถ้าเราต้องใช้กับตม.เสร็จเรียบร้อยค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แต่ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แต่ด้วยนะคะ กระแตรันเวย์ชาแนล บ๊ายบายค่ะ